คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนอวสาน คุณอย่าใจร้ายทิ้งฉันกับลูกไปเลยนะคะคุณอาม ลูกเหรอ เขาเลิกคิ้วทว่าภายในใจกลับเต็มตื้นไปด้วยความยินดี ค่ะ แล้วเจอกันนะคะพี่อาม สิ้นคำพูดนั้นลำแสงสีขาวสว่างจ้าก็โอบอุ้มเอาร่างบางลอยสูงขึ้นไป ก่อนลำแสงนั้นจะหายลับไปในความมืดท่ามกลางเสียงตะโกนก้องของชายหนุ่ม เดี๋ยวสิน้องเอ๋ยกลับมาคุยกับพี่ก่อนน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย จากนั้นชายหนุ่มก็สัมผัสได้ถึงแรงแม่เหล็กอบอุ้มร่างของเขาขึ้นสู่ใจกลางลมหมุนแรง ก่อนร่างของเขาจะลอยสูงขึ้น และตกลงสู่พื้น ก่อนที่ความมืดและความเงียบจะเข้าคลี่คลุมสติสัมปชัญญะอีกครั้ง เทียนธาดารู้สึกตัวตื่นอีกครั้งเมื่อสัมผัสได้ถึงความเปียกชื้นจากน้ำตาอุ่นๆรินรดลงมาบนฝ่ามือ ชายหนุ่มค่อยๆปรือตาขึ้นเพื่อจะพบว่าใครคนหนึ่งกำลังฟุบหลับอยู่ข้างเตียง ทั้งที่น้ำตายังรินไหลไม่ขาดสาย น้ำ น้ำเสียงแหบพร่าหลุดจากริมฝีปากหยักหนาแห้งผาก พาให้หญิงสาวกระวีกระวาดลุกขึ้นไปรินน้ำใส่แก้วมาป้อนเขา โดยไม่รู้ตัวเลยว่าน้ำตาระลอกใหม่กำลังเอ่อคลอเต็มสองตา คุณอย่าร้องไห้สิผมยังไม่ตายซะหน่อย เขากระตุกยิ้มน้อยๆให้ดวงหน้างามที่บัดนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำตา มือข้างหนึ่งยกขึ้นเกลี่ยซับน้ำตาบนผิวแก้มนวลอย่างไม่ถนัดนัก แล้วก็ต้องนิ้วหน้าด้วยความรู้สึกปวดหนึบที่บาดแผล คุณไม่ต้องเช็ดน้ำตาให้ฉันหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันเช็ดเองดีกว่าคุณจะได้ไม่เจ็บ หญิงสาวยกแขนขึ้นปาดน้ำตาทิ้งสูดน้ำมูกแรงๆอย่าร้องไห้อีกนะเดี๋ยวลูกจะเกิดมาขี้แย คุณรู้ด้วยเหรอคะ มุกวรินเลิกคิ้วด้วยไม่คิดว่าเขาจะได้ยินในสิ่งที่หล่อนพร่ำบอกเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ครับ ตอนแรกผมก็อยากไปอยู่กับน้องเอ๋ยเหมือนกัน แต่น้องเอ๋ยบอกผมว่าไม่ให้ผมทิ้งคุณกับครอบครัวใหม่ของเราไป ผมถึงยอมกลับมาดูแลคุณกับลูกไงครับผมรักคุณกับลูกมากนะเขายิ้มทั้งแววตาและริมฝีปาก ขณะที่มุกวรินกระพริบตาถี่ๆไล่หยาดน้ำตากล้ำกลืนก้อนสะอื้นกลับลงไป พลางเตือนตัวเองว่าที่ผ่านมาหล่อนเสียน้ำตามามากพอแล้ว มันคงถึงเวลาแล้วที่ชีวิตหล่อนจะสัมผัสกับรอยยิ้มกับเขาเสียที เหตุการณ์ร้ายค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายเกรียงศักดิ์ลูกน้องคนสนิทของนายอนุพงษ์ได้ขณะกำลังจะหนีออกนอกประเทศ โดยนายเกรียงศักดิ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนจ้างวานมือปืนไปลอบยิงทั้งเทียนธาดาและมุกวรินทร์ โดยเลือกยิงมุกวรินทร์ก่อนเพราะโกรธแค้นที่แผนการทุกอย่างล้มเหลว ในเมื่อเขาไม่ได้โฉนดที่ดินบนเกาะมุก สองหนุ่มสาวก็ไม่สมควรรอดชีวิตไปเหมือนกันแต่ทุกอย่างกลับผิดแผนและหากเทียนธาดาไม่เข้ามาขวางทางปืน มุกวรินก็อาจตายไปก่อนแล้วก็ได้ ขณะที่นายอนุพงษ์และลูกชาย แม้ไม่ยอมรับผิดแต่ก็จำนนด้วยหลักฐาน สุดท้ายสองพ่อลูกจึงต้องรับโทษทัณฑ์ตามกฎหมายในคุกไปตลอดชีวิต บรรยากาศยามอาทิตย์อัสดงของคฤหาสน์เทียมสุริยะ อบอวลด้วยกลิ่นแก้วหอมจรุงใจ สองหนุ่มสาวเดินจับจูงมือกันออกมามองพระอาทิตย์ตกน้ำด้วยกัน ดวงหน้าของคนทั้งคู่ฉาบฉายด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข สองเท้าก้าวย่างลงมาตามขั้นบันไดอย่างเชื่องช้า อุ้งเท้าสัมผัสกับผืนทรายอุ่นต้องแสงตะวันร้อนเกิดเป็นสีทองอร่ามตา ก่อนที่สองหนุ่มสาวจะมาหยุดยืนอยู่ไม่ห่างจากแนวต้นแก้ว เหนื่อยไหมครับ เทียนธาดาหันมามองภรรยาสาวในตาดำใหญ่เจือด้วยความห่วงใยอย่างไม่ต้องปิดบังซุกซ่อนเอาไว้เพียงในใจอีกต่อไปแล้ว ไม่หรอกค่ะ เดินใกล้ๆแค่นี้เอง คุณล่ะคะ ยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่า มุกวรินย้อนถาม ในตาสีน้ำตาลอ่อนมองเขาด้วยประกายตาเฉกเช่นเดียวกัน ไม่เจ็บแล้วหรอกครับแค่รู้สึกตึงๆนิดหน่อยเองผมมีพยาบาลสวยมีหมอดีหายไปอยู่แล้วล่ะครับ ใครคะ อย่าบอกนะว่าพยาบาลคนที่เข้ามาวัดไข้คุณบ่อยๆนะ หญิงสาวทำหน้าง้ำเมื่อมองเห็นประกายตาวิบวับในดวงตาเรียวใหญ่ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมหมายถึงใคร ชายหนุ่มไม่พูดเปล่าเขารั้งร่างเพรียวระหงเข้ามาใกล้แล้วสวมกอดร่างนั้นเอาไว้จากทางด้านหลัง ดวงหน้าคมเข้มซุกซบลงกับไหล่บาง คุณก็รู้ว่าผมรักคุณมากขนาดตายแทนได้ แบบนี้แล้วผมจะสนใจใครได้อีกนอกจากคุณ เขากระชับอ้อมแขนแน่นขึ้นพร้อมกับโฉบริมฝีปากลงมาจุมพิตผิวแก้มนวลเบาๆ พลอยให้อีกฝ่ายหน้าร้อนเผาฉันเชื่อค่ะฉันก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง อย่าล้อเล่นบ่อยนักนะครับถ้าคุณทำให้ผมงอนขึ้นมาอีกแล้วก็ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่ คุณจะทำอะไรคะอย่าบอกนะว่าจะแก้แค้นฉันเหมือนที่ผ่านมาอีกนะฉันไม่เอาอีกแล้วนะคะแค่ที่ผ่านมาฉันก็เจ็บปวดจะแย่อยู่แล้ว หญิงสาวหน้าง้ำเมื่อนึกถึงความร้ายกาจแต่ก็แฝงไว้ด้วยความวาบหวามของเขา ที่ทำให้หล่อนทั้งหวามไหวเจ็บปวดใจในที่สุด ไม่หรอก ผมก็แค่จะสั่งสอนคุณเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง สั่งสอนยังไงคะ หญิงสาวขมวดคิ้วถาม ก็ด้วยวิธีนี้ไง เขาว่าพลางก้มลงมองหน้าท้องโนนขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งยังคงมีอีกชีวิตหนึ่งเติบโตอยู่ภายในภายใต้เสื้อคอวีตัวหลวมสีอ่อน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย แล้วเลื่อนมือแข็งแรงไล้หน้าท้องภรรยาเบาๆผมจะสั่งสอนคุณไปเรื่อยๆจนมีลูกพอจะตั้งทีมฟุตบอลได้เลยคอยดู บ้าทำอย่างนั้นฉันก็ไม่ไหวสิคะผมล้อเล่นนะ เขาเป็นฝ่ายเอ่ยกลั้วหัวเราะบ้าง คุณก็อย่าล้อเล่นบ่อยนักนะคะไม่อย่างนั้นฉันก็จะไม่ปล่อยคุณเอาไว้เหมือนกัน หญิงสาวย้อนพร้อมกับส่งค้อนวงใหญ่ให้เขา คุณจะทำอะไรผมอ่ะ ฉันก็จะให้คุณหมอสูทำหมันให้คุณซะเลย คุณจะได้มาสั่งสอนฉันไม่ได้อีก ได้ไงอ่ะ ผมยังอยากมีลูกกับคุณเยอะๆอยู่นะ ทำไมล่ะคะ มีเจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้องก็น่าจะพอแล้ว ทุกวันนี้รัฐบาลยิ่งส่งเสริมการคุมกำเนิดอยู่ด้วย เพราะผมไม่อยากให้บ้านของเราเงียบอีกแล้วนะสิครับ บ้านหลังนี้เกาะนี้เหงามานานแล้วนะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างเกาะนี้ให้มีแต่เสียงหัวเราะ ร้องไห้กระเจองอแงของเด็กๆเกาะมุกจะได้ไม่เหงายังไงล่ะครับ คุณคิดอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ เรามีลูกเพิ่มสักสองสามคนนะคุณนะ เราจะได้ช่วยกันเลี้ยง พอลูกโตวิ่งเล่นได้ บ้านจะได้ไม่เหงา เราจะได้มาดูลูกๆวิ่งเล่นด้วยกันไง ถ้าคุณต้องการแบบนั้น ฉันก็ตกลงค่ะ ดีมาก คุณก็เป็นซะแบบนี้ ผมถึงได้รักคุณ รักคุณมากเหลือเกิน ก็ลองรักฉันน้อยลง แล้วไปมีคนอื่นสิคะ ฉันจะเป็นคนเชือดให้เป็ดกินเอง อย่านะ คนอะไรใจร้ายชะมัดเลย อย่างนี้ต้องให้รางวัลความใจร้ายซะแล้ว ว่าพลางชายหนุ่มก็โฉบริมฝีปากลงมาครอบครองกลีบปากอิ่มงามเอาไว้ แล้วเลื่อนริมฝีปากหยักหนามากระซิบแผ่วข้างหูหล่อนเบาๆว่า เอาไว้คุณคลอดเมื่อไหร่เราค่อยไปฮันนีมูนรอบสองกันใหม่นะ คราวก่อนผมยังไม่หนำใจเลยอ่ะ ชายหนุ่มออดอ้อน ในตากรุ้มกริ่มชอบกล เมื่อนึกถึงการไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ด้วยกันเมื่อสองเดือนที่แล้ว หลังจากพิธีแต่งงานเล็กๆแบบเรียบง่าย เชิญแขกเฉพาะสมาชิกในครอบครัว และบรรดาเพื่อนใกล้ชิด จากนั้นเขาก็พาภรรยาหมาดๆไปฮันนีมูนบนเกาะกู่จังหวัดตราดเพียงสามวันสองคืนเท่านั้น ก็ต้องรีบกลับเสียแล้ว ได้มีงานผ่าหอยมุกเพื่อสอดแกนมุกตามเวลาที่กำหนด ดังนั้นคราวหน้าเขาจึงตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ต่างจังหวัดสักเดือน จนได้น้องๆของน้องน้อยในท้องกลับมาเป็นของแถมอีกคนเสียเลย จะได้เป็นเพื่อนเล่นกับลูกของมิตรศิลป์กับพุทธน้ำผึ้ง ชายหนุ่มหมายมั่นปั้นมือ ทั้งที่มิตรศิลป์กับพุทธน้ำผึ้งเองก็เพิ่งจะตกลงแต่งงานกันเมื่อสามวันที่ผ่านมานี่เอง เทียนธาดายังจำได้ว่า ในวินาทีสำคัญของการขึ้นไปกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวนั้น เขาและมุกวรินทร์ได้ปรึกษากัน และตัดสินใจทำสิ่งสำคัญ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกน้องคนสนิททั้งสอง ด้วยการมอบร้านทาราดาวจิวเวลรี่ให้มิตรศิลป์และพุทธน้ำผึ้งเป็นของขวัญวันแต่งงานชิ้นใหญ่ เนื่องในวันแต่งงานของพุทธน้ำผึ้งและมิตรศิลป์ในวันนี้ ผมมีความยินดีที่จะบอกกับทุกคนโดยทั่วกันว่า ผมเทียนธาดาเทียมสุริยะ ขอยกร้านทาราดาวจิวเวลรี่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นของขวัญวันแต่งงาน แทนที่เทียนธาดาจะขึ้นไปกล่าวแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ทว่าเขากลับประกาศในสิ่งที่มิตรศิลป์กับพุทธน้ำผึ้งไม่เคยคิดฝันมาก่อน ทำเอาคู่บ่าวสาวและบรรดาแขกเหรื่อที่มาในงานตกตะลึงไปตามๆกัน ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับเจ้านาย มันมากมายเกินไป มิสินประกาศผ่านไมโครโฟนท่ามกลางเสียงซุบซิบของบรรดาแขกเรือ สีหน้าและแววตาของทุกคนเต็มไปด้วยความประหลาดใจกับการตัดสินใจของเทียนธาดา ทำไมแกจะรับเอาไว้ไม่ได้ล่ะ ในเมื่อฉันไล่แกออกจากการเป็นเจ้านายกับลูกน้องแล้ว เทียนธาดาเอ่ยยิ้มยิ้ม ทำไมล่ะคะเจ้านาย เราสองคนทำอะไรให้เจ้านายไม่พอใจหรอคะ พุทธน้ำพึ่งมองหน้าเจ้าบ่าวสลับกับหน้าเจ้านายด้วยแววตาฉงน เปล่า เพียงแต่ฉันเห็นว่า ไหนๆแกกับคุณพุทธก็กำลังจะสร้างครอบครัวใหม่แล้ว แกกับเมียก็น่าจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองได้แล้วนะสิ แต่ คู่บ่าวสาวอึกอักใบ้รับประทานกันไปเสียอย่างนั้น รับไว้ซะ และนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แกกับคุณพุทธไม่ใช่ลูกน้องฉันอีกแล้ว แต่แกคือหุ้นส่วนคนสำคัญของเทียมสุริยะ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญแขกเรือทุกท่าน ดื่มอวยพรให้คู่บ่าวสาว และหุ้นส่วนคนใหม่ของเทียมสุริยะณบัดนี้ เทียนธาดากล่าว เสมือนเป็นการมัดมือชกคู่บ่าวสาวไปในตัว ตามมาด้วยการร่วมดื่มอวยพรให้คู่บ่าวสาวโดยพร้อมเพรียงกัน เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นไม่แพ้งานแต่งงานของเขากับมุกวรินทร์ และเขาก็เชื่อมั่นว่า ทั้งมิสินและพุทธน้ำพึ่งจะต้องสร้างครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ด้วยสองมือได้อย่างแน่นอน และเทียนธาดาก็วางแผนร่วมกับภรรยาเอาไว้แล้วว่า ทั้งครอบครัวของเขาและมิสินจะผนึกความสัมพันธ์ฉันมิตรให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ด้วยการหลอมรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันในอนาคตข้างหน้า จบบริบูรณ์ คุณเพิ่งรับฟัง นิยายรักดราม่าเรื่อง เล่ห์ลวงนางฟ้า เขียนโดยแพรพัฒสอน พากย์เสียงโดยสวนี ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับฟัง และพบกันใหม่เรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เธอแค่บอก แค่หลอกให้ฉันรักเธอ หลงฝันละเมอ ว่าเธอแสนดี เอาหัวใจฉันไปย่ำยี ทำร้ายกันอย่างนี้ จนใจฉันแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี ไม่เหลือคุณค่า ไม่มีศักดิ์ศรี แล้วชีวิตนี้ฉันจะเหลืออะไร ได้โปรดปล่อยฉันไป จากชีวิตเธอเสียที อย่ามารั้งด้วยคำว่ารักเพราะต่อจากนี้ ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมีน้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา ว้าว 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 ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมีน้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา